Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูดเป็นภาษา norsk ว่า ellevte februar to tusen og tjueen. Ellevte februar to tusen og tjueen. Ellevte februar to tusen og tjueen. เห็นวันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บว่า ellevte februar to tusen og tjueen. Ellevte februar to tusen og tjueen. รอบสุดท้ายค่ะ Ellevte februar to tusen og tjueen. หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์การอ่านวันที่ภาษา norsk ไปด้วยกันตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันในพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ